คุณอยู่กับเซลเมสายเปย์นะคะ อยู่กับ Z Edition ค่ะ Z Edition เนี่ยไม่ได้ทำแค่รุ่น Mid หรือว่ารุ่น Entry นะคะ ที่เคยรีวิวมาจริงๆอ่ะเขาทำรุ่นพิเศษนะคะ High Performance นะคะ มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่จองยากนะคะ คิวยาวเพราะรถเขาเนี่ยได้รับการผลิตนะคะ ใช้เวลาต้องไปตกแต่งพิเศษอีกนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ค่าย Gazoo Racing ได้ออกแบบไว้นะคะ Hilux Revo GR Sport นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ 2.8 ออโต้นะคะ วันนี้เรามาเปรียบเทียบกันให้ดูค่ะ ระหว่างนะคะ นี่เลยดีกรีระดับแชมป์นะคะ เพราะว่าเขาแรงที่สุดนะคะ performance ดีที่สุดนะคะ ก็ให้เข็มขัดแชมป์โลกเขาไปเลยนะคะ ตัวนี้ GR Sport แล้วเรามาเปรียบเทียบกับรุ่นท็อปนะคะ Z Edition หน้าใหม่เร้าใจนะคะที่อัปเกรดมานะคะทำให้ดูวัยรุ่นนะคะ ดูจัดจ้านมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเทียบกันเลยว่า 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะอย่างแรกรถยนต์นะคะ2คันนี้เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ แต่ก็ขาวคนละเบอร์อีกนะคะผู้ที่ไม่เอามาเปรียบเทียบนะคะก็เหมือนศึกมวยอ่ะใหญ่นะคะที่เพิ่งผ่านพ้นมาเลยก็เรียกง่ายๆว่านี่คือตะวันฉายนะคะ นี่คือโจณัฐวุฒิเลยค่ะวันนี้นี่คือดีกรีแชมป์เพราะว่าเขา performance สูงที่สุดนะคะ แล้วก็ limited edition ค่ะ นานๆจะออกมาทีนะคะ ที่มาเป็นแชมป์โลกค่ะ Hilux Revo GR Sport 2.8 ออโต้นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะก็เป็นรุ่นหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าแต่ว่าขวัญใจมหาชนนะคะ ก็คล้ายๆกับโจณัฐวุฒิเลย นี่คือ Z Edition รุ่นท็อปรุ่น Mid นะคะ ก็แต่งให้มันจัดจ้านเร้าใจมากยิ่งขึ้น จอดข้างๆกันเนี่ยเหมือนคล้ายกันมากแต่อย่างแรกเลยสีเขาไม่เหมือนกันนะคะ ใน GR Sport เนี่ยเขาเป็นสีขาว Platinum White Pearl ขาวมุกนะคะ ส่วน Z Edition นะคะเขาจะจัดเป็นสีขาว Super White Two นะคะก็เข้ากับ Black Out เป็นอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละ detail เลยดีกว่าว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างในราคาค่าตัวของ GR Sport นะคะ รวมค่าสี 10,000 บาทแล้วค่ะ เป็น 944,000 ค่ะ ในราคาค่าตัวของ Z Edition นะคะ สีขาวนะคะ ราคาสวยมากเลย 855,000 นะคะ แตกต่างกันทางด้านราคาเนี่ย89,000 บาท แล้วคุณซื้อคันนี้ได้อะไร แล้วคุณซื้อคันนี้ได้อะไร เดี๋ยวดูจบรู้เลย แล้วทรงนะคะ เกริ่นไว้ก่อนเลยว่านี่คือทรงเดิม แต่เติมมาเต็มมากๆนะคะว่าเติมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ คันนี้ GR Sport นะคะ ก็ต้องบอกแล้วว่าเขาเก่าค่ะ เพราะหน้าเนี่ยในปี 2024 นะคะเขายังใช้หน้าตาโฉมแบบเดิมอยู่นะคะ มีคิ้วฝากระโปรงหน้านะคะ ที่ทำสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ ตัดกับกระจังหน้าตัวนี้เมทัลลิกนะคะ ตัวดักลมนะคะ จะเป็นช่องตารางแนวนอนแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเพื่อให้รีดลมได้ออกมาเร็วนะคะ ด้านล่างค่ะ กันชนหน้าเนี่ยก็ยังทำสีขาวมุกเดียวตัวรถ แล้วก็ล่างสุดนี้เลย ลูกค้าก็จะเป็นสเกิร์ตเปิดช่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดักลมรีดลมนะคะ อากาศนะคะ ให้ไปทางด้านใต้ท้องรถค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ชิ้นนี้เขาจะแปะไปกับกันชนด้านหน้าเลยแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้ตัวรถยนต์ดูมี layer นะคะ ดูเตี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เตี้ยไง แต่ทำให้มันดูหรูดูดีค่ะ แล้วก็กรอบตัวนี้ค่ะ ก็ทำออกแบบสปอร์ตนะคะ สีดำเงา ด้านหน้าไฟหน้าจะเป็น projector lens นะคะ มีไฟ daytime แม้กระทั่งช่องใต้นี้ค่ะ ช่องใต้ไฟก็ยังทำสีขาวสวยงามนะคะ มันดูพรีเมียมหรูหราคันนี้นะคะ ก็หน้าใหม่ถูกใจมหาชนเลยนี่ปี 2024 แล้วเขาดีไซน์เป็น black out นะคะ ถอดหน้าออกมาใหม่เลยค่ะ เหมือนไปศัลยกรรมมานะคะ วันนี้ค่ะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ไม่มีคิ้วแล้วค่ะลูกค้าไล่เรียงลงมานะคะ เขาจะทำเป็น two-tone แบบนี้ค่ะลูกค้า ถ้ารุ่นท็อปนะ ตัวนี้ค่ะจะเป็น metallic นะคะ และตะแกรงเขาเปลี่ยนดีไซน์เลย เป็นตะแกรงดักลมที่มีช่องแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นแนวนอนมีสัญลักษณ์ Hilux นะคะ หนวดชิ้นหน้าเนี่ยเขาออกแบบเป็น layer มาใหม่เลยให้มันดูเพรียวดูบางนะคะ ดูวัยรุ่นขึ้นนะคะ และที่สำคัญตัว blackout เขารมดำมาให้นะคือไฟหน้าที่มีไฟ daytime เนี่ยเขารมดำมาแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้เลยค่ะลูกค้าเป็น LED แล้วก็มีกรอบไฟตัดหมอกสีดำให้มันดูเท่ดูสปอร์ตนะคะ นี่คือหน้าของทั้งสองคันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะสเปครอบคันกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เครื่องยนต์ 2.8 ออโต้ไปนะคะ 204 แรงม้าค่ะ ในรอบเครื่อง 3,000 นะคะถึง 3,500 ค่ะ และคันนี้ 150 แรงม้านะคะ ในรอบเครื่องที่ 3,000 ในเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราแต่งแบบฉีกมากๆ เดี๋ยวมาดูว่าสไตล์เจ้าของเป็นแบบไหน ก็เรามาดูการออกแบบนะคะ ดีไซน์นะคะ ของรถยนต์คันนี้ค่ะโป่งล้อ wide body มีมาให้แล้วทั้งสองรุ่นนะคะ คุณก็สามารถเอาไปแต่งได้ค่ะ ใส่ล้อ 8 ครึ่ง 9 ครึ่ง 10 ครึ่ง ได้ยัน11 ครึ่งนะคะ ตรงนี้ Z Edition ใส่ได้เลยไม่ล้นไม่โดนตำรวจจับนะคะ แล้วก็แลกกันคนละหมัดเลยหมัดดีหมัดเด็ดของแต่ละรุ่นมีอะไรไปดูกันค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ หูเนี่ยดำเหมือนกันนะคะ เป็น metallic ค่ะ โลโก้ก่อนเลยนี่เป็นโลโก้นะคะ emblem นะคะ สีดำเงา ชิ้นนี้ค่ะโลโก้ GR Sport แค่โลโก้เขาก็แพงแล้วค่ะลูกค้า ด้านข้างนะคะรถยนต์ Z Edition มือจับนะคะ จะเป็นดำเงานะคะ ทั้งหมดเลยแต่ GR Sport ลูกค้าหรูหราเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากๆนะคะ fitment ด้านข้างค่ะ GR Sport จัดนี่มาให้แล้วลูกค้าสเกิร์ตด้านข้างก็ออกแบบมาได้ดีมากนะคะ ออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถมากสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์แบบเหมือนรถวิ่งอยู่เลยลูกค้าก็เป็นสีหลักของเขานะ เพราะว่า GR ของเขาเนี่ยจะเป็นดำแดงนะคะ ให้คุณรู้เลยว่าเนี่ยขับ GR Sport มานะคะ ส่วน Z Edition นะคะในเมื่อ GR Sport มีสเกิร์ตแล้วเซลเมย์มีอะไรคะ เมย์มีตัวนี้เลยค่ะ บันไดนะคะ บันไดยีราฟแคระนะคะ นี่คือบันได artsy บันไดหรูหรานะคะ เป็นบันไดของ Z Runner นะคะ ตัวเมย์ก็จัดให้เลยแบบนี้ทุกคนที่ซื้อ Z Edition กับเมย์เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะต้องหรูหรานะคะ เทียบชั้นกับรถรุ่นอื่น แล้วมันแปลกตานะคะ เป็นของแต่งพรีเมียมที่ซื้อกับเซลเมย์เท่านั้น ถึงจะมีแล้วมันก็ใช้ประโยชน์ได้ ตัวนี้เขาเรียกว่าทรงยีราฟแคระนะ แต่ตัวนี้เขาจะใส่สเกิร์ต first class นะคะ มาจากโรงงานโตโยต้าเรียบร้อยค่ะลูกค้า เราก็ตกแต่งนะคะ คิ้วกันสาดให้แล้วลูกค้าดูด้านบน ตัวนี้แหละที่หมัดฝั่งนี้หนักมากเลย คุณต้องซื้อ GR Sport เท่านั้น เขาถึงจะมีแบบนี้ให้นะคะ ก็คือเสาอากาศแบบครีบฉลามด้านบนค่ะ ถ้าซื้อ Z Edition ยังไงก็ทำไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นหมัดเกือบหมัดเด็ดของเขานะคะ แต่ถ้าเป็น Z Edition ก็จะเป็นเสาอากาศแบบปกตินะคะ ลูกค้า แล้วมาดูfitment ของรถคันนี้ค่ะ ถ้าคุณไล่เรียงดูมาเนี่ย คุณจะเห็นว่าทำไม GR Sport ถึงดูเตี้ยกว่า Z Edition นะคะ ทั้งทั้งที่เป็นรถที่ออกมาจากโรงงานเดียวกัน ถูกตกแต่งแค่ interior และ exterior บางอย่างนะคะ เพราะว่า Z Edition คันนี้เขาใส่ยางเบอร์ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ Z Edition จะใส่แล้วไม่ติดนะคะ ก็คือ 55/55 นะคะส่วน GR Sport เขาใส่ 245 45 มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง และถ้าคุณเห็นด้านหลังนะคะ รถกระบะตัวเตี้ยของเราเนี่ยถ้าไม่มีสติกเกอร์คุณเดาได้เลยว่าเป็น GR Sport เพราะจะมีสเกิร์ตด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ สวยงามออกแบบให้ลู่ลม แต่ถ้าคุณเห็นสติกเกอร์ Z Edition อย่างนี้ให้คุณรู้เลยว่านี่คือตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ Z Edition ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ คล้ายคลึงกันมากๆค่ะ หมัดนี้นะคะก็แลกกันได้เลยนะคะ ด้านหลังของ Z Edition นะคะ ไฟท้ายจะเป็น LED นะคะ ไฟเลข 3 เหมือนกันค่ะ โลโก้โตโยต้านะคะ Emblem นะคะ สีดำเงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชุดนะคะ ด้านหลังค่ะ สเกิร์ตชิ้นท้ายเนี่ย ที่เขาทำสีดำแล้วก็มีฟินแบบนี้นะคะ สวยงามนี่มาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วเดี๋ยวไปดู GR Sport นะคะ ก็โหนี่ก็หมัดหนักเหมือนกันนะ ด้านหลังค่ะ GR Sport ไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะ มือจับเดิมๆ จะเป็นสีดำด้าน แต่ตัวเมย์เนี่ยค่ะ อยากได้ดำเงาค่ะ เพราะฝังกล้องให้ลูกค้านะ ก็เลย wrap เลยค่ะ ให้มันดูสปอร์ตสวยงามค่ะสัญลักษณ์ Hilux ทุกอย่างจะเป็นโครเมียมอยู่แต่มีเพลทตัวนี้สำคัญ เพลท GR Sport ที่หรูหรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ด้านท้ายเขาเนี่ยออกแบบสเกิร์ตชิ้นหลังให้เหมือน ducktail นะ เหมือนท้ายหางเป็ดแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ออกแบบสไตล์แบบ diffuser เวลาที่ลมรีดใต้ท้องมานะคะ รถ GR Sport เป็นรถที่เอาไปขับเร็วได้เลย เพราะว่าแรงม้าเยอะมากนะคะ เรียกว่ากดแล้วมากดแล้วมาเนี่ย ท้ายคุณต้องออกแบบให้มันเพียวมากๆ สเกิร์ตเขาก็เลยออกแบบตัดแบบนี้เลย ให้ดันรถไปข้างหน้าด้วย แล้วก็ไล่ลมออกมา ให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าพูดถึงสเกิร์ตชิ้นหลังเนี่ยเมย์ชอบของ GR Sport มากดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ด้านหลังไม่เติมอะไรให้อีกกระบะเลยเนี่ยต้องใส่อยู่แล้ว แต่ว่าคันนี้ปกติพี่เมย์แต่ง GR พี่เมย์จะแต่งแบบอ c เซสซอรี่ของ GR ของแพงทั้งหมดเลย เพราะอะไรคันนี้ถึงไม่ได้แต่ง มีที่มาที่ไปค่ะ เพราะลูกค้าเมย์ได้ดอกเบี้ยถูกมากๆค่ะ ถูกที่สุดไปเลยเพราะราคารถเนี่ยสูงแล้ว เขาอยากที่จะผ่อนถูก ลูกค้าก็จะเลือกแบบนี้มาค่ะ ด้านหลังก็จะจัดผ่อนแรงท้ายให้นะคะ เป็นไงคะยกที่ 1 กรรมการตัดสินให้ใครชนะ ตอนนี้เรามาเข้าสู่ยกที่ 2 นะคะ นี่คือคุณต้องคิดมาแล้วนะว่าไม้ตายนะคุณจะใช้แบบไหนค่ะ วันนี้นะคะเราเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ว่านี่ล้อเลนโซ่หรือว่าล้อ COSMIC นะอันไหนจะดูเท่ดูดีกว่ากันนะคะวันนี้ค่ะ REVO GR Sport นะคะ เลือก COSMIC ค่ะ COSMIC รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นแข่งค่ะลูกค้าคือรุ่น XC 206 RR นะคะกีกี้ดีไซน์ค่ะก็คือแชมป์ดีไซน์มานะคะ สวยงามมาก ๆ ตัวล้อแม็กตัวนี้เนี่ยจะสเปคนะคะ9ครึ่งนะคะออฟเซ็ตด้านหน้าก็จะเป็นออฟเซ็ตบวก 25 นะคะ สวยงามมากเลย จะเป็นล้อแม็กที่ด้านในเนี่ยจะมีวงแหวนสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบเงาเห็นไหมเงายังหล่อค่ะลูกค้า ด้านในจะเป็นสีดำนะคะ นี่คือ 5 รูค่ะ ฝานะคะก็ใส่ฝา COSMIC แบบนี้เลย แล้วคุณมองลึกเข้าไปค่ะ GR Sport นะคะ เฉพาะรุ่นเลยเขาจะเป็นคาลิเปอร์สีแดงที่มาจากโรงงาน สวยๆ เท่ๆ แบบนี้ ลูกค้าทำไมเลือกล้อนี้เพราะล้อนี้เนี่ยมันโชว์ปั๊มเบรกนะคะ ลูกค้าก็เลย match มาแบบนี้สวยมาก สเปคนะคะ ลูกค้าเลือก9ครึ่ง4วงเลย เพราะว่าอยากขับสบายค่ะลูกค้าอยากขับเรียบหรูเนียนแบบนี้ค่ะ เพราะซื้อรถราคานี้ไปแล้ว เมย์พี่ไม่ได้อยากขับแข่งนะ แต่พี่อยากขับเนียนเนี่ยค่ะ ถ้าเนียนจะต้อง9ครึ่ง4วงแบบนี้แล้วเลือกยางได้แพงมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ตัวยางดูดีมากค่ะ เป็นยางของโยโกฮาม่าแอดแวนนะคะ ชื่อนี้เขาบอกแล้วว่าเป็นชื่อของแพงนะคะว่าโยโกฮาม่าเขาเก็บได้ดีมากค่ะ ตัวนี้จะเป็น DB นะคะ V552 ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะจะเป็น 245/45 ค่ะ R18 ลูกค้ามาดูสิ Tread Wear Traction Temperature ยางโยโกฮาม่าก็คือดีจริงๆ เส้นหนึ่ง9,000 นะคะ เราก็จัดให้ลูกค้าแบบนี้เลย แล้วก็ใส่แล้ว fitment สวยงามมากๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเน้นความหรูหราเน้นความสบายนะคะ แล้วก็แฝงความสปอร์ตไปด้วย นี่คือหมัดนี้หนักมากเลยเป็น COSMIC ยางโยโกฮาม่าแอดแวนคิดดูสิ ลูกค้าจัดมาสเปคเทพนะคะ แล้วมาดูล้อเลนโซ่กันค่ะลูกค้า วันนี้ค่ะ จัดนะคะ Z Edition ลูกค้าที่จัดกับเมย์ชอบอัปเกรดมาก ๆ เลยนะคะ อัปเกรดวันนี้จัดเป็นล้อเลนโซ่ 95V แบบนี้รุ่นนี้เนี่ย ถ้าติดตามเมย์มาจะเห็นว่าลูกค้าส่วนมากเลยเนี่ย จะเลือกเลนโซ่รุ่น 95V เพราะมัน match กับ Z Edition ได้สวยงามมาก ๆ ค่ะลูกค้าเลนโซ่ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็น 9 ครึ่ง ด้านหลัง 10 ครึ่ง ออฟเซ็ตด้านหน้าสวย ๆ นะคะ ลูกค้าแล้วเรา เลือกน็อตเลนโซ่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ฝาครอบคาลิปเปอร์สีแดงค่ะ ดูจุ๊บสิ จุ๊บยังเป็นแดงเลยโอ้โหหมัดนี้นี่คือฮุกขวาคนละหมัดเลยโดนไปคนละเปรี้ยงเลยเหมือนกันนะคะ เมย์ก็โดนหนักเหมือนกันนะคะ คู่นี้ยางค่ะลูกค้าจัดซีรีส์ 255/55 นะคะ fitment เต็มๆนะคะ อยากขับให้เต็มวงนะคะ ก็ได้เลนโซ่ D1 SP ของหรูของดีนะคะ เซลเมย์จัดให้แบบนี้ค่ะลูกค้าดู fitment ทางด้านหน้าหรูคนละแบบเลยแล้วมาดูออฟเซ็ตด้านหลังกันลูกค้าว่าสวยงามมากแค่ไหนนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนี่คือทรงเดิมนะคะ ไม่ได้ไปยุ่งกับโช้คเขาเลย ไม่ได้ไปแตะต้องโหลดหลังอะไรใด ๆนะคะ ใครอยากได้โช้ค GR Sport อยากลองขับแบบเดิมๆว่าเป็นยังไงนะคะ เมย์ว่าคุณทดลองดูได้เลยนะคะ อย่างเจ้าของของรถคันนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะมาเปรียบกันค่ะลูกค้า ด้านหลัง9ครึ่งไม่หุบนะคะ เต็มเต็มพอดีพอดีนะคะ ลูกค้าดู 10 ครึ่งไม่ล้นนะจ๊ะเป็นไปได้ยังไงสวยงามมากๆทั้งคู่เลยนะคะ ตัว fitment ทางด้านนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าพี่ชอบสไตล์นี้เลย เพราะว่าวันหนึ่งพี่จะไขว้เป็นรูปตัว X แบบนี้เลย และขับ support เยอะๆแบบนี้เลยมันจะนุ่มมากๆ คันนี้ค่ะลูกค้าของเมย์นะ ลูกค้าพี่ต่อยชลบุรีนะ ก็บอกว่าเมย์พี่ก็ไม่โหลดเลยเหมือนกันนะ พี่อยากได้ทรงเดิม พี่อยากรู้ว่า Z Edition เนี่ยพอใส่ล้อ18 แล้วขับมันจะนุ่มมันจะดีมากแค่ไหนนะคะเขาก็เลยไม่ได้กดท้ายเลยค่ะเมย์ก็ชอบทรงนี้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นทรงเดิมทั้งสองเป็นไงคะลูกค้าลูกค้าจัด fitment ทั้งสองคันคันนี้ชอบแบบไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ภายนอกนะยก 2เป็นไงยก 2 เสมอไหมเดี๋ยวไปดูยก 3 ภายในนะคะว่า GR Sport นะคะ จะน็อกไปเลยไหมคะ แล้ว Z Edition จะลุกกลับมาได้หรือเปล่าค่ะ ไปค่ะ ระฆังดังนะคะ ยก 3 ก็มาแล้วค่ะ นี่คือภายในของจิตวิญญาณสปอร์ตนะคะ interior ที่ GR Sport เนี่ยเขาถือเป็นไม้ตายเลย เพราะถ้าคุณซื้อ Z Edition ก็ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ไปดูกันว่า เอ๊ะมันคืออะไรกันนะคะ เปิดมาตั้งแต่อย่างแรกเลยนะคะ เริ่มแต่หลังคาสีดำเลยนะคะ เสา A เสา B ทุกอย่างถูกดีไซน์เป็นสีดำนะคะ ดีไซน์สปอร์ต เรียบหรูดูดีมากๆนะคะ เปิดประตูมาคุณก็จะเห็น smoke silver แบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นทำเป็นเบาะหนังมาให้แล้วค่ะพักแขนก็จะเดินได้ตะเข็บสีแดงแบบนี้ค่ะน่าใช้งานมากๆเลยค่ะจับขึ้นมาค่ะสิ่งที่ว้าวอย่างหนึ่งเลยก็คือพวงมาลัยรุ่นพิเศษนะคะพวงมาลัยของ GR Sport ก็คือจะมี Center Mark ให้เราด้วยนะคะเพราะว่าพอรถคันนี้มันแรงแล้วเนี่ยตั้ง204แรงม้าเนี่ยคุณควรจะรู้ว่าล้อตรงกลางอยู่ตรงไหนนะคะด้วยความเร็วของรถคันนี้ค่ะลูกค้าเขาเลยมี Center Mark มาให้นะคะและพวงมาลัยจับน่าใช้ลูกค้าจะเป็นเจาะรูนะคะดีไซน์พิเศษการด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นโลโก้ GR Sport แบบนี้ค่ะที่สำคัญลูกค้าคิดดูสิมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะตบขึ้นตบลงได้แบบนี้เลยโอ้โหว้าวมากๆนะคะตำแหน่งล้อหน้าก็มีมาให้แล้วค่ะว่าคุณจอดรถตรงหรือเอียงนะคะแบบนี้ค่ะสุดยอดค่ะไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้เลยค่ะลูกค้า อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใน GR Sport เท่านั้นเลยก็คือเบรกแล้วก็คันเร่งนะคะจะเป็นแป้นเบรกแบบสปอร์ตแบบนี้เลยเวลาที่คุณเหยียบคันเร่งทุกครั้งนะคะมันจะได้อารมณ์ค่ะทั้งเวลาเบรกมันก็กระชับมากๆนะคะคือความหรูหราของ GR Sport นะคะมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ว้าวมากเลยค่ะเบาะ GR Sport นะคะทรงค่ะลูกค้าเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้หัวหมอนนะคะปักโลโก้ GR ค่ะด้านในเนี้ยจะเจาะรูนะคะแล้วก็กลับหนังค่ะเป็นหนังกลับนะคะแล้วก็ด้านในที่เจาะรูเนี่ยจะเป็นผ้าสีแดงอีกโอ้โหงานละเอียดมากๆนะคะพักแขนตรงกลางนะคะก็ทำเป็นหนังนะคะตะเข็บสีแดงค่ะเบรกมือต่างๆนะคะก็ทำเป็นหนังค่ะลูกค้าตัวนี้เท่มากๆเลยเดี๋ยวเราไปเป็นผู้โดยสาร GR Sport กันค่ะ เป็นผู้โดยสาร GR Sport นะคะก็ไม่เหมือนเป็นผู้โดยสาร4ประตูตัวเตี้ยในรุ่นไหนค่ะเพราะเบาะคนนั่งข้างหลังเนี่ยเขาทำเป็นหนังเจาะรูมาด้วยค่ะลูกค้าเท่มากก็คือคู่กับด้านหน้าเลยแล้วเวลาที่คุณนะคะนั่งรถยนต์ที่เครื่อง 2008 แบบนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันต้องสปอร์ตแบบนี้ค่ะมองไปข้างหน้าเนี่ยเบาะสไตล์เหมือน Recaro เลยนะหรือเบาะบายต่างๆที่เป็นเบาะแต่งแบบนี้แล้วคุณก็ยังสามารถนะคะวางพักแขนลงมาความกว้างเนี่ยเมย์ยังมีความรู้สึกว่าเบาะข้างหน้าเมื่อคู่หน้าเนี้ยมันดูเพียวดูเล็กแล้วเนี่ยด้านหลังมันจะกว้างกว่าเดิมด้วยนะของ GR Sport ค่ะด้วยความรู้สึกของคุณนึกภาพออกไหมคะว่ามันได้ทั้งความสปอร์ตความหรูหราแล้วเวลาไปรับใครนี่คือตัวจบในรุ่นเลยนะคะก็บอกแล้วว่าตัวแชมป์เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ภายนอกนะเขาลงรายละเอียด detail จากภายในที่ไม่ได้สั่งวันเดียวได้โดยรถคันนี้สั่งยากมากที่สุดเลยใน line up ของรถยนต์ที่โตโยต้าผลิตมานะคะ GR Sport ค่ะจะเป็นรถยนต์ที่สั่งยากมากๆนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นสูงหรือว่ารุ่นเตี้ยค่ะลูกค้าได้มาวันนี้เนี่ยเขาเนี่ยไปซื้อที่อื่นมาแล้วนะแต่รถไม่มีให้ไม่เท่าไหร่ของแถมก็ไม่ให้อะไรเลยลูกค้าก็เลยทิ้งเงินจองเลยค่ะจากที่เดิมนะย้ายมาจองกับเมย์ค่ะเพราะว่าเมย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบขาย GR Sport มากๆคุณอยากได้ GR Sport ใช่ไหมซื้อกับเมย์เท่านั้นค่ะเมย์มีแน่นอนให้คุณนะคะตามใจเท่ๆแบบนี้แล้วหมัดนี้หนักมากๆเดี๋ยวไปดู Z Edition ทนไหวไหมไปค่ะพาไปดูนะคะ Z Edition น้องใหม่นะคะเพราะว่าเขาก็ดีไซน์เข้ามาใหม่หมดนะคะภายในภายนอกเป็นไงบ้างไปค่ะภายในของ Z Edition นะคะง่ายๆเลยค่ะคุณเคยเห็นรถยนต์นะคะ Hilux Revo Prerunner หน้าตาแบบไหนนะคะเขายก Hilux Revo Prerunner ลงมาในรุ่น Mid เลยค่ะเพราะว่าเขาจะให้พวงมาลัยนะคะลูกค้า ตัวนี้ที่เป็น multifunction มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งล้อหน้ามีแล้วนะคะ หน้าจอสีมีแล้วค่ะ ไฟหน้าออโต้ปรับระดับได้นะคะ เครื่องเสียงแบบจอสัมผัสแบบนี้นะคะ ดาบเงินแบบนี้มีแล้วค่ะ cool box มีด้วยนะคะ การวางตำแหน่งเกียร์นะคะ ลูกค้า Eco Mode Power Mode เนี่ยเขาก็สูสีกันเลย ระบบต่างๆนะคะ มีเหมือนกันค่ะ VSC นะคะ TRC HAC นะคะ มีมาให้ครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้น Z Edition ปี 2024 ขับดีมากขึ้นแน่นอนนะคะ ที่เมเท้าแขนอยู่นี้ เอ้าทำไมมันไม่ได้เป็นผ้าล่ะ เพราะ Z มันเป็นผ้ามาใช่ไหม ก็ต้องรื้อออกค่ะ คันนี้แถมดำเดินด้ายสีแดงให้ เพราะว่าเป็นสี basic ที่ขายดีที่แถมดีที่สุดค่ะ เพราะมันสวยค่ะตัวเบาะนะคะ ลายนี่เขาจะเป็นลายเดียวกับโตต้านะคะ การเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เนี่ยก็ทำให้รถนะคะ ตัดค่ะมีความหรูขึ้นมานะคะ ภายในผู้โดยสารด้านหลังก็ได้ทั้งคันนะคะ ก็คือรื้อออกทำทีละตัวเลยและงานก็ประณีตสวยงามนะแล้วเดี๋ยวไปดูเบาะหลังค่ะ กว้างน้อยมากแค่ไหนนะคะ ไปดูค่ะ แล้วคุณเป็นผู้โดยสารของ Z Edition นะคะ ขึ้นยังไงคุณก็พักเท้าที่บันไดนะคะ ที่เมย์จัดให้ฟรีแบบนี้ค่ะลูกค้าแล้วก็ยกตัวขึ้นนะคะ หย่อนก้นลงค่ะ ก็น่านั่งน่าใช้งานนะคะ ด้านในค่ะ ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะของ Z Edition เนี่ยเขาจะทำลาดนิดนึงนะคะ ลูกค้าแล้วสามารถพับได้นะคะ 60 40 นะคะ เวลาที่เรารื้อเบาะผ้าเนี่ยอุปกรณ์เดิมเขายังใช้ได้อยู่คือกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะ แล้วก็ที่วางสัมภาระนะคะ ที่แขวนได้ข้างละ4กิโลแบบนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วสัมภาระตรงนี้เมย์วางอะไรไว้ นี่คือเมย์วางกล่องน็อตเลนโซ่แท้เลยนะคะ ที่เมย์แถมให้กับลูกค้านะคะ บอกแล้วว่างาน Z Edition ที่เมย์ทำเนี่ยก็เป็นงานหรูหราพรีเมียมนะคะ ดูดีมีระดับนะคะ เหมือนกันไม่ทิ้งเลยนะคะ เมย์ก็แต่ง Z Edition คันนี้เนี่ยให้เทียบเท่านะคะ คุณซื้อ GR Sport เลยนะคะ วันนี้รถยนต์ Z Edition นะคะ ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่าเขาน่าขับขี่นะคะ ตัวรถยนต์เนี่ยแหนบ 5 เส้นเนี่ยวางข้างล่างนะคะ การขับขี่เนี่ย ความสูงของตัวรถยนต์ก็ทำให้ไม่ต้านลมด้วย ด้วยราคาเขาก็ดีมากๆเลยแล้วโปรโมชั่นก็เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วจบการแข่งขันไปนะคะ วันนี้คุณคิดว่าใครแพ้หรือว่าใครชนะคะ แต่เมย์ว่าคนที่มีความสุขมากที่สุดก็คือเซลล์เมสายเปย์เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าได้รับโอกาสนะคะ แต่งรถรุ่น High Performance ค่ะ แล้วยังได้รับโอกาสนะคะ แต่งรถรุ่น Top Mid นะคะออโต้ไปพร้อมกันค่ะ แล้วก็ได้ดูนะคะออปชันต่างๆของรถยนต์นะคะ คนที่มีความสุขก็คือคุณลูกค้าด้วยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้ส่งต่อสเปคต่างๆ แบบนี้นะคะ ได้เลือกได้พิจารณากันว่าเราเนี่ยเหมาะกับรถคันไหนคันไหนคือใช่สไตล์คุณนะคะ ขอสรุปเลยค่ะ ซ้ายมือนะคะ Hilux Revo GR Sport ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะคะ High Performance ค่ะปลุกวิญญาณความสปอร์ตในตัวคุณนะคะ เขาผลิตแบบนี้เลยเป๊ะๆเลยผลิต 3 สีนะคะลูกค้าก็จะมีสีขาว Platinum White Pearl นะคะ สีแดงค่ะ Emotional Red ซึ่งถ้าคุณอยากได้ขับ Z Edition สีแดงก็ต้องไป GR Sport อย่างเดียวแล้วค่ะ แล้วก็จะมีสีดำ Azure Black Mica สีดำก็ขายมาแล้วหล่อเหมือนกันนะคะ นี่คือเรียกว่ารุ่นแชมป์รุ่นเก่าของเรานะคะ หรือว่าคุณจะเป็นชาว Z Edition นะคะ คุณสวมวิญญาณนะคะ หล่อเท่จัดจ้านเกินต้านแบบเร้าใจนะคะ เพราะว่าแต่งได้หลายอย่างมากๆ Z Edition ในหน้านี้เนี่ยเมย์ก็แต่งให้คุณดูแล้วหลายอย่าง แต่วันนี้ก็จัดยีราฟแคระสีขาวเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณก็ต้องมาจัดกับ Hilux Revo นะคะ Z Edition นะคะตัวเตี้ยหน้าหล่อซึ่งผลิต 2 รุ่นนะคะ รุ่น Entry แล้วก็รุ่นท็อปนะคะไม่เริ่มก็ท็อปไปเลย ไม่ว่าคุณจะซื้อ Smart Cab หรือ 4 ประตู ก็จะได้หน้าแบบนี้หน้าเดียวกันนะคะ แล้วก็ผลิตแค่ 4 สีหลักนะคะ ขาว Super White Two ค่ะ สีดำนะคะ Attitude Black Mica ค่ะ สี dark grey นะคะ เทาดำค่ะ แล้วก็สี silver metallic นะคะเมย์ก็ขายครบทุกสีแล้วนะคะ ส่วนราคาคุณก็ไปหาดูตามรีวิวที่เมย์รีวิวไว้อย่างละเอียดวันนี้ค่ะ มวยถูกคู่มากๆค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทางบ้านเลยที่คุณดูมาถึงตอนนี้นะคะ Z Edition ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ลูกค้าแต่งฟรีไม่เพิ่มเงินไม่เสียเงินสักบาทนะคะ ซึ่งกับเซลเมย์ก็ได้ครบจบแบบนี้ค่ะ เบอร์โทรเซลเมย์สายเปย์นะคะ 082 198 9939 ค่ะมีอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ซึ่งเป็นเซลล์ที่เก่งมากๆเลย จองเก่งมากๆ และจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ถูกถูกใจลูกค้ามากคันนี้คุณแหม่มขายนะคะคันนี้เมย์ขายค่ะ เบอร์เซลล์แหม่มใจดีนะคะ 0867576999 ค่ะ ติดขัดเรื่องใดก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ช่อง YouTube รถโตโยต้านะคะ ที่คุณดูอยู่จะขอฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เมย์ต้องการยอด subscribe ถึง 100,000 sub นะคะ จะได้แจกของสักทีค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะไลน์แอดรถโตโยต้านะคะโปรโมชั่นลับที่เซลล์ไม่บอกคุณนะคะ คุณจะได้โปรโมชั่นเด็ดๆ ที่พูดทางออนไลน์ไม่ได้ add มาในนั้นค่ะ TikTok นะคะเมย์โตโยต้านะคะ ให้คุณไปดูความบันเทิงอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ เพจ Facebook เซลเมย์สายเปย์โตโยต้านะคะ กดติดตามไว้นะคะ ลูกค้าคุณจะได้อัปเดตชีวิตประจำวันว่าวันๆไปทำอะไรไปเซ็นสัญญาที่ไหนเผื่อวันหนึ่งคุณจะได้เรียกใช้เมย์ขึ้นมานะคะ วันนี้ค่ะชาว Z Edition เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ